Bitcoin พุ่งแรงทะลุ ห้าหมื่น เหรียญนะครับ เศรษฐีขวัญใจชาวเม่าประกาศว่าที่ Bitcoin ราคาขึ้น เพราะว่าเขาเนี่ยเกลียดผู้นำของเขาครับ จะเป็นไงผมจะเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับ ผมคิมและคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยถึงเศรษฐกิจการเงินการลงทุนไปด้วยกันครับวันนี้นำเสนอคอนเทนต์แนวคิดมุมมองกับ Bitcoin ของมหาเศรษฐีคนหนึ่งชื่อว่าชามัก พาริหาพัทยาครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักชามักนะครับเขาคือไอดอลนักลงทุนของชาวเม่าใน Reddit นะครับที่ออกมาปกป้องจากการเกิดวีรกรรมชาวเม่ากำลังถล่มหุ้น จี เอ็ม อี GameStop นะครับแล้วก็ทำการด่าพวก Wall Street นะครับด่าพวก Hedge Fund อีกด้วยครับก็เรียกว่าได้ใจชาวเม่าไปเต็มๆนะครับนอกจากจะด่า ซี เอ็น บี ซี กลางอากาศจนแบบว่า ซี เอ็น บี ซี เนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะเอา รายงานของเขาเนี่ยออกลงช่องหลักได้เนี่ยนะครับก็ยังซื้อหุ้น จี เอ็ม อี หรือ GameStop อีกด้วยครับคือในอดีตชามักเนี่ยครับเป็นพนักงาน Facebook นะฮะแล้วมีความหนึ่งที่อยากจะร่ำรวยจะจะเปลี่ยนโลกครับแต่ก็รู้ว่า Facebook เนี่ยนะครับคิดเรื่องเงินเยอะไงนะครับจะทำให้โลกดีขึ้นคงเป็นเรื่องยากนะก็เลยตั้งปณิธานว่าต้องรวยให้ได้นะครับเพื่อจะเอาเงินนั้นมาเปลี่ยนโลกครับเลยตั้งกองทุนที่ชื่อว่า Social Capital แล้วก็ทำผลตอบแทนนะครับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ใน สิบ ปีครับซึ่งจากข่าวในปี สองพันสิบสามเนี่ยครับกล่าวว่าชามักเนี่ยนะฮะเขาได้ถือ บี ที ซี เนี่ยกว่า หนึ่ง ล้าน บี ที ซี ในปี สองพันสิบสาม นะครับแล้วก็เตือนว่าความเสี่ยงของ บี ที ซี เนี่ยหรือ Bitcoin จะทำให้โลกเนี่ยเกิดวิกฤตครับเอาจริงเนี่ยหนึ่งล้าน บี ที ซี ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะครับแต่ไม่รู้อะไรเกิดอะไรขึ้นครับเขาบอกว่าถ้าเมื่อ บี ที ซี หรือ Bitcoin เนี่ยครับแตะไปถึง หนึ่งแสน เหรียญเนี่ยนะครับเขาจะไปซื้อ Goldman Sachs นะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อว่าเป็นชามักแมนแซกนั่นเองครับก็เป็นเรื่องโจ๊กนะแต่ก็อยากแอบเห็นเหมือนกันนะครับถึงแม้ตอนนี้เนี่ย Bitcoin จะยังอยู่ไกลจาก หนึ่งแสน เหรียญไปเยอะเหมือนกันเนาะแต่ว่าก็ทำ all time high ใหม่แทบทุกเดือนเลยนะครับก็ไม่แน่นะครับว่าควรจะได้เห็น Goldman Sachs ที่เปลี่ยนชื่อเป็นชาแมนแซกก็ได้ครับเอาจริงครับนายชามักเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นในโลกการลงทุนตอนนี้มากเลยเพราะผลตอบแทนได้อย่างมหาศาลจากหุ้น Tesla หรือว่ามี Bitcoin หลักล้าน บี ที ซี เองก็ตามนะครับซึ่งนี้จริงเท็จยังไม่รู้นะฮะแล้วบอกว่าเฮ้ย พวก Wall Street เนี่ยมันไม่ได้เลือกนะครับมันทำให้นักลงทุนรายย่อยกดหัวมันนานแล้วครับเคยไปจ้วงเฟดด้วยนะครับบอกว่าควรจะจ่ายเงินให้กับคนอเมริกันนะครับมากกว่านี้แทนที่จะให้เงินกับพวก hedge fund หรือว่าพวกเศรษฐีที่พิมพ์เงินรับทรัพย์ใหญ่ครับปล่อยให้พวก zombie company ที่มันทำผลตอบแทนไม่ได้ล้มๆไปบ้างเถอะนะฮะหรือแม้แต่ท่านตอนที่ชามักเนี่ยนะครับไปให้สัมภาษณ์กับทาง ซี เอ็น บี ซี เนี่ยนะครับที่ถามถึงว่าเอ้ยนักลงทุนรายย่อยเนี่ยรวมหัวกันแบบทำอย่างนี้เนี่ยปั่นหุ้นเนี่ยคุณคิดว่าอย่างไรนะครับชามักเองเนี่ยก็ได้สวนตัดเต็มไปเลยนะครับว่าที่พวก Wall Street นะครับรวมหัวกันไปนั่งไดกอล์ฟตีกอล์ฟกินกาแฟล็อบบี้ปั่นหุ้นกันไม่มีใครว่าเลยการชุมนุมการปั่นหุ้นมีตั้งนานแล้วแต่เพียงแต่รายย่อยทำแล้วคุณมาเดือดร้อนไงมีคำพูดเด็ดของเขานะครับบอกว่าถ้าวันนี้เนี่ยนะคนจนนะทำผิดพลาดไปเนี่ยนั่นคือความแบบไม่รับผิดชอบเลยคนจนทำไมไม่ทำตัวรับผิดชอบมากกว่านี้นะครับ แต่พอคนรวยทำตัวผิดพลาดไปเนี่ยลงทุนพลาดพังเลยนะอย่างเช่นแบงก์ต่างๆนานาหรือพวกกองทุนยักษ์ใหญ่เนี่ยนะครับก็มาโอดครวญครับแล้วบอกว่าเนี่ยแหมคนจนต้องรับผิดชอบสิมันใช่เลยครับและเขายังบอกอีกนะครับว่าที่นักลงทุนรายย่อยต้องทำอย่างนี้เนี่ยทำการไล่ซื้อให้นักลงทุนรายใหญ่อย่างใน Wall Street เนี่ยถูก short squeeze ถูกขาดทุนต่างๆนานาเนี่ยเพราะพวกคุณเนี่ยทำเขาเองคุณไปกดหัวเขาเองคุณสร้างพวกเขาขึ้นมาเองถ้าคุณทำเกมอย่างยุติธรรมนะเล่นอย่าง fair game นะมันไม่เกิดอะไรแบบนี้ขึ้นมาหรอกครับดังนั้นนี่คือรูรั่วของระบบครับจะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าข้างรายย่อยนะครับแล้วก็ตบหน้าแฉวงการ Wall Street ซ้ำไม่เหลือซากเลยนะครับแล้วก็เล่นแฉกลางไลฟ์สดด้วยนะทำให้ ซี เอ็น บี ซี เนี่ยนะครับก็แหมไม่ได้เอาลงออกอากาศเลยครับแถมยังเคยบอกว่าอย่าไปฟังมากนะครับ ซี เอ็น บี ซี นี่นะครับแล้วบอกที่ไหนไม่บอกไปบอกในรายการของ ซี เอ็น บี ซี ด้วยครับก็คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับว่าแกเนี่ยมีความแค้นฝังหุ่นกับระบบทุนระบอบเรื่องของตลาดทุนมากเท่าไหร่นะครับก็แสดงออกมาอย่างชัดเจนครับแล้วก็ไม่แปลกใจที่เขาเนี่ยไปลงทุนกับ Bitcoin นะครับแล้วเขาบอกว่า Bitcoin ที่มันมีมาได้เนี่ยนะครับเพราะว่ารัฐบาลต่างๆเนี่ยทำตัวไม่โอเคครับควบคุมบิดเบือนต่างๆจนทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดไม่เชื่อถือมาเลยเกิดขึ้นมาได้ครับเอาจริงเรื่องของพื้นฐานของ Bitcoin เนี่ยนะครับหลายคนก็พยายามตั้งคำถามไงว่าเอ้าพื้นฐานมาจากว่ามันเป็นเขาเรียกว่า uncorrelated นะครับ hedge นะครับหรือว่าเฮ้ยเป็นทรัพย์สินที่ไม่ผันแปรกับอะไรเลยหุ้นขึ้นบางครั้งก็ไม่ได้ขึ้นตามหุ้นลงก็ไม่ได้ลงตามเฮ้ยก็ดีนะก็ซื้อมาเป็นเหมือน hedging ประกันความเสี่ยงจะได้พอร์ตไม่ผันผวนมากนะครับแต่คนสมัครบอกว่าเฮ้ยมันไร้สาระเท่านั้นแหละที่เขาซื้อ Bitcoin มีอย่างเดียวเลยเพราะว่าเขาไม่ชอบหัวหน้าผู้นำของเขาแหละนะครับและยังบอกว่า Bitcoin จะไปถึง สองแสน เหรียญด้วยนะครับหากว่าได้เห็นภาพยิ่งขึ้นเนี่ยนะฮะยิ่งไปชนเกลียดผู้นำมากเท่าไหร่ประเทศนั้นอาจจะมีแนวโน้มนะครับในการซื้อ Bitcoin ถือ Bitcoin กันมากขึ้นครับก็ไม่รู้ว่าเป็นเหตุผลเดียวกันหรือเปล่านะครับที่ราคา Bitcoin ในประเทศไทยเนี่ยก็มีค่าพรีเมียมที่ค่อนข้างดีเลยนะครับซึ่งนายชามักเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับมีการพูดถึงนายวอร์เรน บัฟเฟตต์ซึ่งเป็นกูรูมหาเทพ วี ไอ ของใครหลายคนนะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ใครก็ฟังบัฟเฟตต์กันนี่ผมนี่จะเป็น new บัฟเฟตต์คนต่อไปนะครับเพราะว่าโลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วครับเอาจริงก็ได้ผลตอบแทนโตมาเป็นพันเปอร์เซ็นต์นี่นะครับแล้วถือ Bitcoin ตั้งแต่สมัย สองพันสิบสามอ่ะนั้นน่าจะเป็นหลักร้อยเหรียญนะครับการที่เขาจะมีหนึ่งล้าน Bitcoin เนี่ยเอาจริงนะมันเป็นไปได้นะครับล้าน Bitcoin ในยุคนั้นนะฮะมันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับและยังซื้อเทสลาในช่วงก่อนปี สองพันสิบสาม อีกนะครับก็แปลว่าเขาเนี่ยมีมุมมองในการลงทุนที่ฉกาจเหมือนกันนะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเด็กเมื่อวันซืนกำไรแป๊บเดียวจะมาเก๋ากับคุณปู่วอร์เรนของพวกเรานะครับแต่ว่าเขาก็ดำเนินหน้านโยบายในการคิดแบบนี้มานานแล้วครับไอเดียของชามักเนี่ยครับเขาบอกอย่างนี้นะครับว่าที่จริงเนี่ยมันมองโลกแบบเดิมไม่ได้ วี ไอ สมัยก่อนต้องซื้อหุ้นที่มีกำไรนะครับแต่เทคโนโลยีของบริษัทเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนกันแล้วโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเป็นโลกอินเทอร์เน็ต winner takes all นะครับแทนที่จะไปหาหุ้นมีกำไรเนี่ยแต่หาตอนนั้นเนี่ยไม่ได้กินหรอกครับราคาสูงไปแล้วฮะแต่เขาคือจะไปหาหุ้นที่เป็นสตาร์ทอัพที่มีแนวโน้มมีพลังการแข่งขันและสามารถเป็นที่หนึ่งในอุตสาหกรรมได้ถ้าเป็นเบอร์หนึ่งยังไงก็กินรวบยุคอินเทอร์เน็ตครับซึ่งเขายังบอกอีกครับว่าเทสลาเนี่ยครับจะหุ้นแพงกว่านี้อีกเยอะนะครับถึงสองเท่านะบอกว่า Tesla will Double again นะครับ เพราะว่าเรื่องของการ disruption รถยนต์ต่างๆ นานาเนี่ยนะครับ มันจะผลักดันให้รถไฟฟ้าเนี่ยเติบโตมหาศาลเนาะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับทางนายนางแคที่วูดนะครับที่บอกว่าเอออีกไม่กี่ปีเนี่ยนะครับรถไฟฟ้าจะมียอดขายกว่า ยี่สิบ เท่าในตอนนี้นะครับผมบ้าไปแล้วฮะ และซึ่งสุดท้ายที่เจ๋งเกี่ยวกับเขานะเขาบอกว่าทำไมเนี่ยนักลงทุนรายย่อยอ่ะไม่ได้เข้าถึงเครื่องมือทางด้านการเงินหรือเข้าถึงสตาร์ทอัพบ้างนะครับ แล้วก็แอบเหน็บแนม regulator นะครับบอกว่าเฮ้ยคุณน่ะให้นักลงทุนรายย่อยเนี่ยคนที่ไม่รู้หรือคนทั่วไปเนี่ยซื้อหวยเล่นหวยไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับ แต่พอจะซื้อหุ้นเนี่ยที่ผลตอบแทน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีในสตาร์ทอัพเนี่ยคุณมีเงื่อนไขเยอะแยะไปหมดทั้งที่เขาก็บอกว่าหุ้นสตาร์ทอัพเนี่ยเฉลี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับไม่แน่นะอาจจะได้ผลกำไรดีหรือว่าเจ๋งกว่าการซื้อหวยด้วยซ้ำครับอันนี้เป็นเรื่องโจ๊กที่ไม่ว่าประเทศไหนก็เป็นกันนะครับบอกว่าคนจนไม่สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนหรือการลงทุนที่ยอดเยี่ยมได้ครับบิตคอยน์เป็นความเสี่ยงแต่หวยเนี่ยนะครับก็เล่นไปเลยครับรัฐบาลก็ชอบเหมือนกันนะครับเล่นเท่าไหร่ก็เล่นไปนะแต่อย่าขายเกิน แปดสิบ บาทแล้วกันนะครับซึ่งชมักนะครับเขาก็ได้มีการเปิดกองทุนเกี่ยวกับเรื่องของสตาร์ทอัพด้วยนะครับเพื่อจะให้รายย่อยเนี่ยสามารถเข้าถึงหุ้นสตาร์ทอัพได้นะครับอย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่จะไปเฟ้นหาสตาร์ทอัพที่มันยอดเยี่ยมมากๆที่เป็นผู้หนึ่งชนะนะครับแต่เขาใช้รายย่อยเนี่ยเข้าได้ด้วยหมายถึงว่าเปิด อี ที เอฟ เปิดกองทุนปุ๊บไปหาสตาร์ทอัพเข้าพอร์ตเข้าพอร์ตแล้วก็ให้นักลงทุนมาลงทุนด้วยกันจะได้รวยไปพร้อมๆกันนะครับแหมคนดีจริงๆครับนั่นแหละครับทิศทางบิตคอยน์จะเป็นยังไงต่อไปซึ่งนักลงทุนหลายๆคนที่เป็นแนวโลกใหม่เนี่ย New Warren Buffett เนี่ยนะครับอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างแต่ว่าต้องยอมรับผลตอบแทนที่เขาได้เนี่ยก็สูงไม่แพ้กันและชมาเองโอ้โหซื้อ Bitcoin เป็นหนึ่งล้าน บี ที ซี นะครับแล้วก็บอกได้ว่าจะเปลี่ยนชื่อ Goldman Sachs จะซื้อแล้วเปลี่ยนชื่อ Goldman Sachs เนี่ยเอาจริงก็อยากเห็นนะครับหรือว่าโลกนี้เนี่ยจะเปลี่ยนไปแล้วครับคนรุ่นใหม่ที่มีความคิดที่เปิดเปิดโลกนอกกรอบอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้นำโลกในอนาคตก็ได้นะครับตลาดเสรีจะกลับมานะครับอะไรที่บิดเบือนไปอาจจะหายไปก็รอโลกที่เป็นอย่างนั้นอยู่นะครับก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะครับก็สรุปคลิปคลิปนี้กันหน่อยว่าความรู้อะไรบ้างนะครับตอนแรกคือ Bitcoin เนี่ยนะครับ all time high ไปแล้วนะครับนักลงทุนระดับโลกหลายคนก็เริ่มมองว่าเฮ้ยแสนเหรียญสองแสนเหรียญเป็นไปได้นะครับแต่สิ่งที่เป็นไปได้ในที่มันราคาขึ้นเนี่ยไม่ได้ไม่ใช่เพราะว่าเอ้ยเขาซื้อเพื่อป้องกันความเสี่ยงอะไรหรอกนะอันนั้นมันเป็นเหตุผลที่หน่อมแนมไปครับแต่เขาซื้อเพราะว่าเกลียดผู้นำของเขานะครับยิ่งไปไหนเกลียดเยอะราคายิ่งขึ้นครับและกล่าวอีกนะครับว่าระบบทุนนิยมระบบ regulator ต่างๆเนี่ยไม่แฟร์กับรายย่อยเลยครับแทนที่จะให้เขาลงทุนในสตาร์ทอัพได้กลับให้เขาเนี่ยเล่นหวยได้นะครับซึ่งมันก็ถูกไหมหลายคนก็รู้ว่าหวยกับสตาร์ทอัพอ่ะโอกาสสตาร์ทอัพเติบโตเนี่ยเยอะกว่าเยอะเลยนะครับบอกว่าเขาเนี่ยเกลียดเรื่องของระบบทุนระบบตลาดทุนมากๆนะครับแล้วบอกว่ารายใหญ่เอาเปรียบรายย่อยมาตลอดนะครับการที่รายย่อยจะจะลุกขึ้นมาตอบโต้นะครับซัดรายใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องและเขาเองก็ซื้อหุ้นไอ้ GameStop ไปด้วยนะครับก็ถือว่าต่อต้านระบบทุนครับและสุดท้ายมันจะเป็นยังไงเกิดขึ้นนะก็ต้องรอดูว่า Bitcoin จะไปแสนเหรียญได้ไหมแล้วว่า Goldman Sachs เนี่ยธนาคารยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยจะเปลี่ยนชื่อเป็น Chamath Man Sachs ไหม ก็อยากจะเห็นนะครับ ถ้าใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังมาคุยกันหน่อยนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะฮะ และถ้าอยากจะฟังคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเชิงลึกบทวิเคราะห์หลักแสนจากนักทุนระดับโลกเห็น ticker เห็นพอร์ตกันเพื่อจะวางแผนการลงทุนของคุณได้เต็มที่เนี่ยนะครับ กดสมัครห้องเรียนวงในได้เลยนะครับ เพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นอกจากจะรับความรู้ระดับเทพแล้ว ผมยังมาแปลมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับเนี่ยคุ้มแน่นอนไม่เชื่อลองดูครับ ขอบคุณทุกคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.